เห็นว่าขึ้นเวทีทุ่มหนึ่งนะครับ ก็แยกกันตอนประมาณ ผมมื้อเช้านี่ผมก็บ่ได้นอนเลย เพราะว่ากังวลแบบว่า ถึงย่านแบบ คือจากลพบุรีไปพิษณุโลกไปที่งานของแอนนะครับ ก็ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4 ถึง 5 ชั่วโมง และจากลพบุรีมาร้อยเอ็ดงานผมก็ 4-5 ชั่วโมงเหมือนกัน ก็เลยเทิงย้านคนขับรถบ่ได้หลับบ่ได้นอนเนาะ ผมก็ เอ้า พอกระเทินก็เลยบ่นอนเลย แต่ก็ขึ้นรถแยกกันตอนเที่ยงก็หลับ <coughs> มื้อนี้มีโปรโมชั่นบ่น้อเนาะ ขายเอาบอสแคร์มาขายก่อนเด้อพี่น้อง อยู่เป็นหมู่แหน่ บ่ซื้อก็อยู่เป็นหมู่แหน่ หยอกข่อยแหน่ เว้าเรื่องนั้นเรื่องนี้ก็ได้ดอก คันอวยว่าสิขายของยามใดหมู่เจ้าละหันหน้าหนีโลด
เอาไปซื้อยาแก้ไอ
เงินติ
แม่นเงินติ
อันยาแก้ไอมาให้เด็กน้อยมา จ้ะ พี่วิทย์บอก
บ่แม่นยาแก้ไอเจ้า
อ๋อ บอก จ้ะ พี่วิทย์บอกไอ้ออยเอาอันผลิตภัณฑ์มาเนี่ย ผมสิไลฟ์ขาย ฮัลโหล ศิริรัตน์เอาบอสแคร์มาให้น้าแน่ น้ากำลังสิไลฟ์ขาย ศิริรัตน์ เอาบอสแคร์ออกมาอันอย่างละอัน วันนี้นะครับ มื้อเช้านี่ก็ได้อยู่นำกันอยู่ นี่ล่ะ เดือนสักในรอบวีครอบสัปดาห์นี่ได้อยู่นำกัน อันตอนทำงานนี่บ่ต้องนับเนาะ เดี๋ยวมาอยู่นำกัน 7 โมง 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมง เที่ยง ได้อยู่นำกัน 6 ชั่วโมง เจ้าดีใจนำข่อยบ่ ยาสีฟันสมุนไพรมันรอผลิต ผม คือมัน เขายังผลิตยังไม่เสร็จนะครับ แต่ก็มีสูตรฟลูออไรด์อยู่ โอ้ย คนรอยาสีฟันสมุนไพร เวลาไลฟ์ขายของ เวลาสิเว้าเรื่องการขายของ บ่ซื้อก็บ่ต้องหนี อยู่นำกันก่อน หยอกข่อย หาแนวมาเว้ากับข่อย หาแนวมากวนข่อย มาถามข่อย แต่ว่าถามแนวเป็นตาถามเด้อ คันถามแนวบ่เป็นตาถามข่อยด่าเด้ แต่ว่าข่อยด่าคนบ่เป็นดอกว่า
ทดสอบ
เดี๋ยวอีกจักหน่อยสิไหว้พระ สิได้ไลฟ์ขายบ่น้อเนาะ อันมิส ถามแล้วคือบ่ตอบ อ่านบ่ทันมันก็บ่ได้ตอบแล้วพี่ก้อย ถามมาดูๆ ซื้อสต็อกไว้แล้ว ถ้าหมดจะสั่งทางเพจบอสแชร์ครับ สีผมอย่างจึ้งเลยจ้า เนี่ยทำสีผมนะ แต่ผมก็บ่ได้เสียเด้ครับ เพราะว่าหลังจากทำสีก็ต้องใช้เคราติน แต่ปกติผมเป็นคนไม่ค่อยใช้ทรีทเมนต์ แต่โดนๆ โดนๆ เทื่อจั่งสิใช้ แต่ว่าช่วงนี้คือเราทำสีผมใช่ไหมครับ ก็ใช้สัปดาห์ละครั้ง ดีใจจ้า เวลาบอสกับซอได้อยู่นำกัน แม่ก็รอสูตรสมุนไพรเช่นเดียวกัน สูตรสมุนไพรน่าสิเมิดอยู่นะฮะตอนนี้